รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์มากมายที่คอยอยู่ ความสวยงามที่คุณอาจไม่เคยได้ดู เตรียมหัวใจและไปพร้อมกันหลบจากความวุ่นวายสักวันร่วมเดินทางออกไปท่องโลกใบใหญ่ The First Ultimate. The First Ultimate. The First Ultimate.
สนับสนุนรายการโดย กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตเคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไป V Skin Care Expert Protection Sunscreen SPF 50 PA +++ เพื่อขอบคุณแฟนๆ รายการที่ติดตามกันมายาวนานถึง 6 ปี ครั้งนี้เราพร้อมเสิร์ฟทั้งความสนุกและความเซอร์ไพรส์กันแบบเต็มที่ลุ้นไปเที่ยวฟรีกับพวกเราในกิจกรรม Happy กำลัง 6 พกความสุขบุกเมืองกาญจน์ มาร่วมลุ้นเป็นผู้โชคดี 8 ท่าน ไปเที่ยวฟรี 3 วัน 2 คืน ที่โรงแรมริเวอร์แคววิลเลจจังหวัดกาญจนบุรีกับ 2 พิธีกรพี่ใหญ่ประจำรายการ เต๋า เศรษฐพงศ์ แม็กซ์ เจนมานะ 2 พิธีกรคู่หูคู่แสบ เพชรตะวัน และไมเคิลเกียรติศักดิ์และพิธีกรหน้าใหม่ที่ไม่ได้มาแค่หนึ่งกับจีสุทธิรักษ์และณนภัทรเพียงคุณดูรายการ The First Ultimate ทุกเช้าวันเสาร์เวลา 9 โมงครึ่งถึง 10 โมงครึ่งทางช่อง PPTVHD36 โดยทุกสัปดาห์จะปรากฏคำใบ้ปริศนาจากน้องสุดฟ้า จากนั้นพิมพ์คำตอบที่ถูกต้องไปที่แอปพลิเคชัน The First Ultimate ในช่วงเวลาที่ออกอากาศเท่านั้น ยิ่งส่งมาก ยิ่งมีสิทธิ์มาก ติดตามกติกาและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางแฟนเพจ Facebook The First Ultimate เที่ยวสุดโลก The First Ultimate เที่ยวสุดโลกขอต้อนรับกลับสู่ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน แหล่งอารยธรรมอันยิ่งใหญ่กันอีกครั้งครับ กับประเทศที่เต็มไปด้วยมรดกทางวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ และธรรมชาติที่ได้รับการขึ้นทะเบียนโดยองค์การยูเนสโกมากที่สุดในโลกถึง 56 แห่ง และวันนี้เรายังคงพาคุณผู้ชมไปสำรวจที่สุดของมรดกโลกบนอารยธรรมแดนมังกรกันต่อครับ เริ่มกันที่พระราชวังต้องห้าม หรือพระราชวังกู้กง เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน ที่นอกจากที่นี่จะได้รับการยกย่องจากยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกแล้ว พระราชวังต้องห้ามยังถือเป็นมหาราชวังที่ใหญ่ที่สุดในโลก ด้วยสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ และความสวยงามอลังการที่แสดงถึงยุคทองไว้ในประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมจีน พร้อมหรือยังครับ ที่จะไปสัมผัสความยิ่งใหญ่ของพระราชวังแห่งนี้ ตามในน็อตไปชมพร้อมๆกันได้เลยครับ
ด้านหลังของเราครับคุณผู้ชมนี่คือพระราชวังกู้กงหรือว่าพระราชวังจื่อจิ้นเฉิงผมพยายามออกเสียงให้ใกล้เคียงที่สุดถ้าผิดต้องขออภัยด้วยนะครับซึ่งด้านในเขาบอกว่าจักรพรรดิต่างๆที่เข้าไปด้านในแล้วเนี่ยจะไม่มีสิทธิ์ออกมาอีกแล้วรวมไปถึงขันทีและคนต่างๆด้วยนะครับผมที่นี่เนี่ยแน่นอนว่าคำว่าต้องห้ามเพราะฉะนั้นแล้วเราเป็นประชาชนถ้าอยู่ในสมัยยุคนั้นเนี่ยราชวงศ์ชิงเข้าไม่ได้แน่นอนแต่ในปัจจุบันตอนนี้เห็นไหมครับนักท่องเที่ยวมากมายกำลังแห่แหนกันเข้าไปด้านในซึ่งในปัจจุบันครับคุณผู้ชมครับด้านในเนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์พระราชวังนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวประวัติศาสตร์ต่างๆเกี่ยวกับประเทศจีนอยู่ในนี้แล้วครับตามนั้นมาครับ พระราชวังต้องห้ามใหญ่จริงๆ ใหญ่มากคือถ้าเที่ยวจริงๆเนี่ยผมว่าต้องมีครึ่งวันนะคุณผู้ชมซึ่งการใช้ชีวิตอยู่ในนี้อย่างจักรพรรดิเองก็ต้องอยู่ในนี้ตลอดชีวิตรวมไปถึงข้าราชบริพารด้วยดังนั้นถามว่าความใหญ่ขนาดนี้มันจุคนเท่าไหร่ ก็เกือบแสนคนน่ะอยู่ในนี้นะครับผมทำอาหารเอ่ยดูแลเรื่องราวต่างๆเอ่ย โอ้ยมากมายก็อยู่กันในนี้นะครับรวมไปถึงสะพานถ้าสะพานฝั่งนู้นถ้าสังเกตหัวสะพานจะเป็นแบบหัวมังกรทางนั้นเนี่ยเป็นทางของจักรพรรดิส่วนนี้เป็นหัวธรรมดาทั่วๆไปไก่กาก็อย่างประชาชนหรือว่าเป็นข้าราชบริพารอย่างพวกเราเนี่ยแหละครับที่จะต้องมาเดินกันนะครับแน่ส่วนข้างในยังมีอีกหลายชั้นเลยคุณผู้ชมกว่าจะถึงตัวพระราชวังจริงๆ ตามมาครับ พระราชวังต้องห้ามครับหรือว่าที่มาของชื่อนี้เนี่ยมาจากคำว่าจื่อจิ้นเฉิงครับผมที่แปลว่าห้ามสีแดงหรือว่าสีม่วงหรือว่าสีเลือดหมูจริงๆแล้วมีหลายตำราครับคุณผู้ชมครับแต่ที่มาของสีทั้งหมดเนี่ยก็คือมาจากสีที่อยู่รอบพระราชวังต้องห้ามนี่แหละลองดูแล้วกันสีออกแนวๆประมาณนี้เนี่ยคือสีของพระราชวังต้องห้ามครับ ใหญ่มากคุณผู้ชมใหญ่มากจนไม่รู้จะใช้คำว่ามากยังไงดีอ่ะซึ่งพระราชวังในแต่ละชั้นนะครับผมมันก็มีความใหญ่ของมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งด้านหลังของเราตรงนี้นี่น่าจะเป็น พระราชวังชั้นสุดท้ายแล้วแหละถ้าจะเหลืออีกชั้นหนึ่งก็คือชั้นเหนื่อยละ <laughs> กับชั้นรักเธอนี่ มาด้านในครับ เหมือนในหนังอ่ะคุณผู้ชมภาพของเวลาที่เราเห็นอ่ะมีแบบ จักรพรรดิอยู่ตรงนู้นแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นกองทัพมีทหารเรียงรายตามหน่วยตามกองทัพต่างๆเป็นสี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  ตรงนี้แหละและนี่คือสถานที่จริงนะคุณผู้ชมซึ่งผ่านการบูรณะมาบ้างแต่โครงเดิมคือของจริงทั้งหมดเลยครับ สุดๆ บ้าบ้า คุณผู้ชมตรงนี้เนี่ยยังไม่ใช่เรียกว่าเป็นชั้นในที่สุดนะครับ ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นแค่ท้องพระโรงหรือว่าเป็นแบบห้องรับแขกเวลามีแขกบ้านแขกเมืองหรือว่าออกมาเกี่ยวกับเรื่องของราชการด้านหลังข้างในอีกถึงจะเป็นพื้นที่ส่วนตัว แต่ตอนนี้มาดูที่ว่าราชการก่อนว่าเป็นยังไงคือเราเดินกันมานานมากแล้วนะครับคุณผู้ชมเขาบอกว่าประมาณครึ่งทางอะสั้นๆหลา นี่ที่ประทับ ด้านในเลยนะครับ แล้วคิดดูดิข้าราชบริพารขุนนางใครต่างๆต่างมาเฝ้าตามชั้นต่างๆไล่ออกไปข้างนอก ต้องโอ้โหแป๊บเดียวมีคนเข้าเฝ้าเต็มเลย โอเคเรียบร้อยเราโดนยึดแล้วครับ <laughs> ไปไหนต่อดีกว่า เดี๋ยวค่อยว่ากัน คุณผู้ชมผมรู้แล้วว่าทำไมขุนนางต่างๆเนี่ยเข้ามาแล้วออกไม่ได้ ตอนนี้ผมกำลังเป็นอย่างนั้นอยู่เหมือนกัน หลง <laughs> ไม่รู้จะออกยังไงลึกไม่รู้จะลึกยังไง เนี่ยยังไม่สุดเลยนะเห็นตรงนู้นไหม อีกไกลเลยไม่รู้จะเดินไปถึงด้วยหรือเปล่า นู่นอะ <laughs> ไกลหลง
พระราชวังต้องห้าม นอกจากจะเป็นพระราชวังที่ยิ่งใหญ่แล้ว ยังเป็นพระราชวังขนาดใหญ่ที่คงสภาพสมบูรณ์ที่สุดของโลก ภายในแบ่งออกเป็น2ส่วน คือวังหน้า เป็นเขตที่จักรพรรดิออกว่าราชการ และวังใน เป็นเขตของเหล่าสนมนางใน ประกอบไปด้วยพระตำหนัก พระที่นั่ง ท้องพระโรงทำให้สถานที่แห่งนี้ มีอาคารมากถึง 800 หลัง และมีจำนวนห้องทั้งสิ้น 9,999 ห้องครับ
สนมคนที่5ขึ้นมานี่
รวมทั้งยังมีห้องหับอีกมากมาย ซึ่งแน่นอนว่าใช้เวลาในการก่อสร้างยาวนานถึง 14 ปีเลยทีเดียวครับ
หลังจากที่เราเดินมาเป็นเวลานานครับคุณผู้ชมครับนานมาก นี่คือจุดที่เราอยู่ ไม่รวมที่เดินมาแล้วไกลมากแล้วนะ นี่คือจุดที่เราอยู่ถามว่าสิ้นสุดที่ตรงไหน นู่น <laughs> ไปอีก 1 2 3 4 5 6 ไกลเหลือเกินไกลจริงๆ เอาเป็นว่านี่คือความยิ่งใหญ่อลังการและคือความที่สุดอีกหนึ่งที่สุด ที่เราเอามาฝากคุณผู้ชมครับ สุดๆไปเลยพี่ จะได้กลับบ้านแล้ว ข้างหน้าคือทางออกแล้วครับ นี่คือประตูหลังของพระราชวังกู้กงนะครับผม ซึ่งกว่าเราจะเดินฝ่ามาทั้งหมด ผมแนะนำเลยถ้าคนชอบแบบประวัติศาสตร์ หรือว่าชอบเกี่ยวกับเรื่องราวของความเป็นจีน มาเที่ยวปักกิ่งนะครับ ที่นี่คือแบบ ที่สุดอะนะ ยังไงเตรียมเวลามาอย่างน้อยครึ่งวันสนุกสนานแน่นอนสำหรับพระราชวังโบราณกู้กงแห่งนี้ครับ ส่วนตอนนี้น็อตขอไปกินข้าวก่อนไม่ไหวแล้ว เอ้ย ยังตามมาอีก
ด้วยความยิ่งใหญ่และทรงคุณค่า สมกับการได้รับยกย่องให้เป็นมรดกโลกทางด้านวัฒนธรรมทำให้พระราชวังแห่งนี้ได้เปิดประตูต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวจีนและชาวต่างชาติปีละหลายสิบล้านคน จนกลายเป็นพระราชวังที่มีคนเข้าชมมากที่สุดในโลกอีกด้วยครับ ช่วงหน้าเราจะตามนายน็อตไปสำรวจที่สุดของมรดกโลกบนแดนมังกรกันต่อ ที่พระราชวังฤดูร้อน ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากพระราชวังต้องห้าม ที่นี่จะมีความพิเศษอย่างไร ช่วงหน้าเรามาติดตามชมพร้อมกันครับ
บอกเลยว่าสวยทุกจุดครับคุณผู้ชมครับสำหรับภายในพระราชวังฤดูร้อนแห่งนี้นะครับ เมื่อฮ่องเต้อยากได้หินจะต้องทำยังไง ก้อนใหญ่ขนาดเนี้ยแต่วิธีการนำมาเนี่ยมันเจ๋งคุณผู้ชม
เตรียมหัวใจ
จริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเขาเอาพระพุทธรูปมาตั้งไว้นะฮะแล้วก็ถูกขโมยไป แต่สิ่งที่ยังอยู่เนี่ยคือสิ่งที่แกะสลักจากหน้าผาจริงคนเอาไปไม่ได้เหลือแค่ปากกับจมูกฮะแล้วก็เท้า
เชื่อว่าหลายคนเนี่ยที่เคยดูภาพยนตร์เนี่ยต้องรู้จักว่าที่นี่คืออะไร
ครับ
เพราะนั่นคือเขาอวตารนั่นเอง
ครับ อ๋อที่เขาเซตภาพจำลองไปใส่ในหนังใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ